สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ข้าวต้มโบราณค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแค่หมูสับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นไก่ก็ได้นะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้า ต้นหอมผักชี สามเกลอ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือกุ้งแห้งทอดกรอบค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เทน้ำมันลงหม้อนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะ ใครจะผัดในกระทะหรือจะผัดในหม้อก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่สามเกลอลงไปได้เลยค่ะ สามเกลอก็จะได้แก่กระเทียมพริกไทยรากผักชีเอามาโขลกรวมกันนะคะ ปริมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะว่าทำเยอะทำน้อยขนาดไหน แล้วก็ชอบหอมมากหอมน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเปิดไฟได้เลย โดยใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ค่อยๆผัดสามเกลอไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนเขาส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรโบราณที่เวลาต่างจังหวัดเนาะ ถ้าที่บ้านไหนมีงานเช้าๆ เขาก็จะทำข้าวต้มนะคะ โอ้โห สูตรนี้เนี่ยทานเช้าๆ ยิ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดอากาศเย็นๆนะ รับรองว่าฟินมากๆเลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยสำหรับสูตรนี้ค่ะ พอเราดูว่าเราผัดสามเกลอจนส่งกลิ่นหอมนะคะ ก็ให้เรานำหมูสับลงได้เลย วันนี้นะคะ พี่ขวดใช้หมูสับครึ่งกิโลค่ะใครจะใช้เป็นไก่สับก็ได้นะ สำหรับสูตรนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ผัดคลุกเคล้าเขาเลยนะคะ ให้สามเกลอแล้วก็หมูสับเนี่ยเข้ากันเลยค่ะ พอเราดูว่าผัดจนหมูเกือบเกือบสุกนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ พี่หัวก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ทัพพีค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวอีก 1 ทัพพีค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะปรุงรสให้เขาเข้มข้นไว้ก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็คือซอสหอยนางรม 1 ทัพพีเช่นเดียวกันค่ะ น้ำตาลทรายตรงนี้เราจะใส่เพื่อแต่งรสเล็กน้อยนะคะก็ใส่ไปสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คราวนี้ให้เราผัดคลุกเคล้าได้เลยนะคะ พอดูว่าเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานำหัวไชเท้าที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ เทลงได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะผัดคลุกเคล้าเขาสักหน่อยนะคะ ให้เครื่องปรุงเขาซึมเข้าเนื้อค่ะ หัวไชเท้านี่ก็ตามแต่เราเลยนะคะ ชอบมากใส่มากได้เลย อย่างบ้านพี่ขวดเนี่ยชอบทานหัวไชเท้าในข้าวต้มมากๆเลยค่ะ พอเราดูว่าผัดคลุกเคล้าเขาดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้เทใส่ลงได้เลยค่ะ ปริมาณน้ำอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ลองดูว่าเราหุงข้าวมากหรือน้อยขนาดไหน ก็ให้เราใส่ลงไปได้เลย คราวนี้ให้เราปรับไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงสุดนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวเขาไว้แบบนี้ค่ะ ให้ทุกอย่างเขาซึมเข้าเนื้อ แล้วก็รอให้หัวไชเท้าสุกด้วยค่ะ ระหว่างที่เรารอหัวไชเท้าสุกแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีข้าวสวยนะ ก็ไปหุงข้าวสวยรอค่ะ หรือว่าใครที่มีข้าวเย็นใช้ได้นะคะ หรือใครจะหุงเป็นแบบข้าวต้มนิ่มๆรอไว้เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้หัวไชเท้าของเราก็สุกได้ที่ดีแล้วนะคะ สามารถชิมรสชาติได้เลยนะว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยัง เสร็จแล้วนะคะ ก็นำข้าวสวยที่เราหุงเตรียมไว้หรือว่าจะเป็นข้าวเย็นนะคะ ใช้ได้หมดเลย เทใส่ลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเคี่ยวเขาต่อไปสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ข้าวต้มของเราก็ได้ที่ดีแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบข้าวแบบเละๆอืดๆหน่อยก็สามารถต้มต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานเป็นเม็ดๆประมาณนี้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะ เคี่ยวต่อสักหน่อยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้วค่ะ ข้าวต้มโบราณ เวลาที่เราไปงานต่างจังหวัดนะคะ หรือว่างานเลี้ยง มีงานบวชนะคะ เนี่ยจะได้เจอข้าวต้มแบบนี้ที่หอมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ สำหรับกุ้งแห้งทอดกรอบนะคะ จะใส่ลงไปเลยก็ได้ในข้าวต้ม หรือว่าจะแยกไปใส่ตอนที่เราทานก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวต้มโบราณทำทานเองง่ายๆนะคะ โรยกระเทียมเจียวค่ะ กุ้งแห้ง ตรงนี้ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะ พริกป่นสักหน่อย น้ำส้มค่ะ เพียงแค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับข้าวต้มโบราณทำทานเองง่ายมากๆ ลองทำกันค่ะ